ชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับบกจรจัดหนักจัดเต็มครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยามดึกๆแบบนี้ ผมป้อมประนอมนะครับมีโอกาสได้มา เยี่ยมชมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของจราจรกลาง ไม่รู้ว่ากองไหนนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหกแปดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ โอ้โหนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆเลยนะครับทุกคน ดูสิครับทุกคนโอ้โหนะ ตำรวจจราจรกลางครับ พร้อมมากครับนะ นี่ โอ้โหนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่สวมหมวกกันน็อกหรือยังไง เออพี่ๆตำรวจเขาก็เดินตามต้อยๆอยู่นะ เออนะครับ นี่ มาดูความพร้อมครับความพร้อมของบกจร นี่ สายดื่มสายเมาก็ดูไว้นะครับนะเป็นตัวอย่างไว้ หลายจุดนะครับไม่ใช่แต่จุดนี้ ใครที่ผ่านมาก็ อย่าฝ่าฝืนนะครับนะกฎหมาย เพราะว่าช่วงนี้เขาเคร่งครัดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนกลางคืนนี่มีอยู่แล้วนะครับเราสนับสนุนอยู่แล้วนะครับนักรบด่านเถื่อนเรา อยากให้ตั้งเนี่ยทุกเส้นทางเลยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดประชดนะอันนี้พูดความจริงนะครับเพราะว่าการตั้งจุดตรวจนี่ถือว่าดีนะครับลดอาชญากรลดอาชญากรรมนะครับบนท้องถนนแล้วก็โจรผู้ร้ายก็เกรงกลัวครับนะไม่มีพี่ๆตำรวจจราจรนี่เขาก็เราก็ลำบากอืม นี่มีเวลานะครับดึกๆแบบนี้พอดียังไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับมาประสบพบเจอก็ต้องลงหน่อยเนาะ ก็ต้องขอ นะครับสวัสดีพี่ๆตำรวจที่เข้ามารับชมนะครับ ย้อนหลังป้อมประนอมเนาะเอออาจจะไม่ได้ไลฟ์สดก็ได้นะ อาจจะไปลงก่อนหลังก็ได้ เพราะว่าถ้าลงก่อนเดี๋ยวคนเมาเขาก็เห็นเนาะเนาะ <laughs> ก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้ทุกคนได้ดูกันได้ชมกัน อ่าแบ่งปันบรรยากาศนะครับ แบบนี้ไว้เป็นประโยชน์นะครับอืม บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเออแบบโดนจับเนี่ย อ่าคุณจะนะครับได้รับโทษอะไรบ้างนะครับคุกนะครับนะค่าปรับก็แพง อืมอย่าหาทำครับตำรวจเห็นไหม เต็มทุกช่องทางครับไม่มีรอดนะครับถ้าเมาครับถ้าขับรถสายไปสายมาเนี่ยเสร็จตำรวจแน่นอนครับนะไม่มีรอด นี่ ทางนู้นก็มีนะครับนะสเกาหน้ามีไหมวันนี้ อืมนะครับนี่แหละครับ นี่ จับเสร็จนะครับ ถ้าแบบไปชนคนตุยก็นี่ครับเข้าทางนี้เลย เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ อ่านะครับ พี่ๆตำรวจจราจรอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นติ่งนะครับนะติ่งป้อมประนอมติ่ง <laughs> พี่ๆตำรวจจราจรกลาง อ่าหลายสอนอนะครับออกมาตั้งจุดตรวจอืมไม่ว่าจะเป็นจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร ด่านเมานะครับเห็นไหมผู้คนนี่โอ้โหนะครับนะ อืมทยอยกันมาแต่กำลังก็ดีนะครับกำลังก็เพียบพร้อมอยู่นะพี่ๆตำรวจจราจร ไฟกระพริบนะครับระยิบระยับกันเลยนะครับว่าแมนแมงยิงหอยด้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแมนแมงยิงหอยด้วยจะเข้าใจผิดเด้อ เอออันนี้เป็นจุดตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์เด้อ อ่าฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทาง มาจากทางใกล้ทางไกลนะครับไปดื่มกินมา กับรถแท็กซี่ดีกว่าครับอืมอย่าไปเป็นภาระให้สังคมเลยไปชนคนตุยขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนะครับลำบากเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย เออเห็นไหม เขาก็สแกนดูนะครับบางทีเขาก็ดมกลิ่นดู ว่ามีไหมอะไรประมาณนี้ ดูแต่ละคันแต่ละคันนะครับพี่ๆตำรวจ โอ้นะ อืมนะทำงานกันไปครับเราก็ ส่งกำลังใจให้นะครับ สู้ๆกันนะครับ นี่ครับการจราจรไม่ติดขัด ใช้ได้ดีครับ เดี๋ยวอีกหน่อยป้อมประนอมก็ไปแล้วปล่อยให้พี่ตำรวจจราจรเขาทำงานกันไป เห็นคลิปมีประโยชน์ก็แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับทุกคนนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ